ค่ะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปนี่เลยค่ะไปดูการเปิดกลยุทธ์มิจฉาชีพนะคะให้เข้าใจเหตุผลที่ทำให้คนตกเป็นเหยื่อพร้อมกับวิธีป้องกันก่อนที่เราจะรับสายค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะไปติดตามได้จากรายงานพร้อมกันเลยค่ะ
เทคโนโลยีการสื่อสารในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มันเอื้อต่อการหลอกลวงในลักษณะสแกมเมอร์นะครับ
อืม อืม
และสแกมเมอร์เนี่ยมีการพัฒนารูปแบบสมัยก่อนเนี่ยเราจะได้ยินเรื่องตกทองอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำเป็นแก๊งที่เป็นกลุ่มคนนะฮะไม่เท่าไหร่ไม่ได้มีการจัดตั้งเป็นองค์กรอาชญากรรมแต่ปัจจุบันเนี่ยพวกสแกมเมอร์หรือที่เราเรียกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
อืมอืมค่ะ ค่ะ อืม อืม
จัดตั้งรูปแบบเป็นองค์กรอาชญากรรมคือมีการบริหารงานเหมือนบริษัทเลยหรือเหมือนหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งเลย
อืม อืม
นะครับมีทั้งแผนก เอช อาร์ จัดหาบุคลากรแผนก
อืม
research พัฒนารูปแบบการหลอกลวงนะครับแบ่งเป็นออฟฟิศต่างๆมีแผนกการเงินนะครับ
อืม
และก็มีการ
ขยายสาขา
มีถูกต้องฮะมีแบรนด์มี branch สาขานะครับเยอะแยะไปหมด
อ่าอ่า อืม
มีทั้งสาขาในถ้ารอบประเทศเราเนี่ยก็มีทั้ง
อืม
ในเมียนมานะครับแถวแนวชายแดนแถวสปป.ลาว
อืม ค่ะ อืม
และก็หนักหน่อยที่
กัมพูชา
กัมพูชา
ค่ะ
นะครับและก็ยังมีขยับออกไปอีกนะครับในหลายที่ซึ่งองค์กรอาชญากรรมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยตอนนี้ต้องถือว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมอันดับหนึ่งของโลกนี้
อืม อืม
นะครับ มีการตั้ง base ในการหลอกลวงอยู่ใน ประเทศหรือรัฐที่อำนาจการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยไม่ครอบคลุมไปทั่วทุกพื้นที่
อืม
นะครับหรือรัฐบาลของประเทศนั้นๆเนี่ย
อืม
ไม่มีความจริงจังและจริงใจในการแก้ปัญหานี้ อาจจะเนื่องจากได้รับผลประโยชน์ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมเช่นจากระบบภาษีของประเทศนั้นก็ตามนะครับทำให้ปัญหาของการแก้ไขเรื่องอาชญากรรมออนไลน์เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ถูกยกระดับมาเป็นปัญหาของโลกแล้ว
อืม
ทุกวันนี้ ก็เลยทำให้การหลอกลวงเนี่ยไม่ว่าเราจะ ดำเนินการในการจับกุมบัญชีม้าหรือกระทั่งในที่สุดเนี่ยบางคดีที่เราสามารถขยายผลไปออกหมายจับ นะครับผู้ที่เป็น mastermind อยู่ข้างหลังเช่นคุณก๊กอันหรือคุณลียงพัฒน์เนี่ย
ค่ะ อืมอืม
ก็ยังไม่สามารถยุติการหลอกลวงนะ